คุณเคยสงสัยไหมว่า เส้นแบ่งพรมแดนเพียงไม่กี่กิโลเมตร อาจสั่นคลอนความสัมพันธ์ทั้งภูมิภาคได้แค่ไหน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกคำประกาศกราวของสมชายที่ออกมาย้ำชัดว่าความขัดแย้งไทยกัมพูชาต้องแก้กันแบบ2ต่อ2เท่านั้น เหมือนที่ไทยเคยจัดการกับลาวและเมียนมาในอดีต พร้อมเตือนนายกมาเลเซียอันวาร์ว่าไม่ควรก้าวล้ำบทบาทประธานอาเซียน จนบั่นทอนความสัมพันธ์ไทยมาเลเซีย สมชายยังเรียกร้องให้กัมพูชาขอโทษและรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่กระทบทั้งทหารและประชาชนไทย พร้อมย้ำว่าไทยต้องรักษาอธิปไตยไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียว คลิประทึกนี้จากลำโพงแขวงจะพาคุณไปดูทุกมิติทุกแรงสั่นสะเทือนของภูมิรัฐศาสตร์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์เพื่อไม่พลาดประเด็นสำคัญต่อไปของเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เข้มข้นมากๆมาคุยกันค่ะ
ครับผม
เราได้บทวิเคราะห์สถานการณ์ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชามา ซึ่งปกติเรื่องแบบนี้เราก็จะมองกันแค่2ประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลยก็คือ มุมมองที่เขามีต่อบทบาทของ บุคคลที่ 3
อือหือ
ซึ่งในกรณีนี้ก็คือมาเลเซียที่ตอนนั้นเป็นประธานอาเซียนพอดี
ครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกวิธีคิดเบื้องหลังบทวิเคราะห์นี้กันค่ะว่าทำไมเขาถึงเชื่อว่าข้อพิพาทแบบนี้ควรมีแค่คู่กรณีเท่านั้น แล้วเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างคำว่าไกล่เกลี่ยกับแทรกแซงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่เลยครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันคือความตึงเครียดระหว่างหลักการสองอย่างเลย
ค่ะ
อย่างแรกคือ แนวคิดเรื่องทวิภาคี ที่เชื่อว่าประเทศคู่ขัดแย้งต้องแก้ปัญหากันเองเท่านั้น
เพื่อรักษาอธิปไตยของตัวเอง
ถูกต้องครับ กับอีกแนวคิดหนึ่งที่เชื่อในบทบาทขององค์กรระดับภูมิภาค หรือว่าคนกลางที่จะเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์
อืม
ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยต้องบอกว่านำเสนอทัศนะที่เอนไปทางแรกแบบชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวมากๆครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดยืนหลักของผู้พูดในแหล่งข้อมูลนี้กันเลยดีกว่านะคะ
ได้เลยครับ
เขาเริ่มต้นแบบหนักแน่นมากเลยว่าปัญหากับกัมพูชาเนี่ยต้องจบที่โต๊ะเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาสองฝ่ายเท่านั้น
ครับ
เขาใช้คำว่าทวิภาคีย้ำแล้วย้ำอีกเหมือนเป็น keyword สำคัญเลย
เป็นการปักธงที่ชัดเจนมากครับ แล้วเพื่อไม่ให้จุดยืนนี้มันดูเลื่อนลอยนะ เขาก็พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการอ้างอิงประวัติศาสตร์ที่ใกล้ตัวเรามาก
อ๋อมีการยกตัวอย่างด้วย
ๆ ใช่ครับ เขาไม่ได้ยกทฤษฎีอะไรซับซ้อนมาพูดเลย แต่ยกกรณีศึกษาที่เคยเกิดขึ้นจริงกับประเทศไทยขึ้นมา
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
กรณีแรกเลยคือสงครามบ้านร่มเกล้ากับลาวครับ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีการสู้รบกันจริงจัง แต่สุดท้ายมันก็จบลงได้ด้วยการที่ผู้นำของไทยกับลาวหันหน้ามาคุยกันโดยตรง
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะคือเขากำลังจะบอกว่าขนาดรบกันยังคุยกันเองได้เลย
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกกรณีด้วย
กับพม่าหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ เขาพูดถึงข้อพิพาทกับพม่า ซึ่งก็มีอยู่เรื่อยๆ ตามแนวชายแดน แต่ทุกครั้งก็จบลงในลักษณะทวิภาคีเหมือนกัน
อื การเลือกยกตัวอย่างเฉพาะเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันแบบนี้ มันเหมือนมีความในอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นการส่งสารที่แยบยลมากครับ วันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับไทยเลย แล้วเราก็มีจะเรียกว่าสูตรสำเร็จที่เคยใช้ได้ผลมาแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นทำไมครั้งนี้เราต้องเปลี่ยนแนวทางด้วย นี่คือตรรกะที่เขาพยายามจะสร้างขึ้นมาครับ
นั่นสิคะ พอปูพื้นมาแบบนี้ มันก็สมเหตุสมผลที่จะคิดว่าเป้าหมายต่อไปคือการวิจารณ์กัมพูชา
ครับ
แต่ที่น่าประหลาดใจคือแหล่งข้อมูลนี้กลับเบนเข็มทิศการโจมตีไปที่อีกประเทศหนึ่งเต็มๆเลย
ใช่ครับ
นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ซึ่งตอนนั้นสวมหมวกประธานอาเซียนอยู่ด้วย
อือฮึ
เขาใช้คำที่แรงมากนะคะ ไม่ใช่แค่ก้าวก่าย แต่คือแทรกแซงแล้วก็คำเกินบทบาทอย่างชัดเจนเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นหัวจานของข้อถกเถียงทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ มันคือการตั้งคำถามตัวใหญ่ ๆ ไปที่โครงสร้างของอาเซียนเลย
ว่ายังไงคะ
ว่าตกลงแล้วประธานอาเซียนเนี่ยมีอำนาจแล้วก็ขอบเขตแค่ไหนกันแน่
อ๋อ
ในมุมของผู้พูดนะครับ การเป็นประธานมันไม่ได้ให้ใบอนุญาตในการเข้ามาจัดการปัญหาของชาติสมาชิกได้ตามใจชอบ โดยเฉพาะปัญหาที่ละเอียดอ่อนอย่างเรื่องเขตแดน
แล้วการกล่าวหาประธานอาเซียนตรงๆแบบนี้ในเวทีการทูตมันส่งผลกระทบอะไรบ้างคะ มันเป็นเรื่องปกติไหม
โอ้ไม่ปกติเลยครับ นี่คือการท้าทายธรรมเนียมปฏิบัติของอาเซียนที่ยึดถือหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน หรือ non-interference มาตลอดเลยนะ
ค่ะ
การวิจารณ์อย่างเปิดเผยแบบนี้อาจจะถูกมองว่าทำลายความน่าเชื่อถือขององค์กรได้เลย
อืม
และเพื่อตอกย้ำว่าสิ่งที่ผู้นำมาเลเซียทำมันผิดธรรมเนียมแค่ไหน ผู้พูดในแหล่งข้อมูลก็ใช้ตรรกะเดิมเลยครับ
คือย้อนดูประวัติศาสตร์
ใช่ครับ เขาทวงถามกลับไปว่า ที่ผ่านมา ไทยกับมาเลเซียก็มีปัญหากันเองตั้งหลายเรื่อง
อย่างเรื่องเขตแดนทางใต้
ใช่ครับ ทั้งทางบก ทางทะเล หรือปัญหาผู้ก่อการร้าย เขาตั้งคำถามดัง ๆ เลยว่า เคยมีประธานอาเซียนคนไหนเข้ามายุ่งไหม
ซึ่งคำตอบก็คือไม่เคย
ไม่เคยครับ ซึ่งนี่คือการกล่าวหาโดยนัยว่าผู้นำมาเลเซียกำลังสร้างมาตรฐานใหม่ที่อันตรายต่อภูมิภาค
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนไม่ใช่แค่การไม่พอใจ แต่เป็นการกล่าวหาว่าอีกฝ่ายกำลังฉีกตำราการทูตที่ใช้กันมานานทิ้งเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วในแหล่งข้อมูลเขาได้ให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมมาเลเซียถึงทำแบบนั้น เขามองว่ามีแรงจูงใจอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
มีครับ และตรงนี้คือจุดที่ข้อกล่าวหามันรุนแรงขึ้นไปอีกระดับเลย
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่ามาเลเซียแค่ทำพลาด แต่ชี้ไปเลยว่าอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วก็กำลังเอนเอียงเข้าข้างกัมพูชาอย่างชัดเจน
โห
ซึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญที่เขานำมาใช้สนับสนุนข้อกล่าวหานี้ก็คือ การที่เคยมีการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงที่กัวลาลัมเปอร์
อ๋อ จำได้ค่ะ
แต่สุดท้ายฝ่ายกัมพูชากลับเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงนั้นเอง
โห การที่เขาหยิบยกเรื่องข้อตกลงหยุดยิงที่กัวลาลัมเปอร์มาพูด มันเหมือนเป็นหมัดเด็ดเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันเปลี่ยนภาพจากคนกลางที่หวังดีให้กลายเป็นเจ้าภาพที่ไม่เป็นกลางไปเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นการสร้างเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากในมุมของผู้พูดนะครับ ภาพที่ออกมาคือมาเลเซียจัดเวทีให้เกิดข้อตกลง แต่พอข้อตกลงนั้นถูกฉีกโดยฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
มาเลเซียในฐานะคนกลางกลับไม่ได้แสดงท่าทีอะไรที่ชัดเจน เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของข้อตกลงนั้นเลย
อืม
แต่ยังคงพยายามเข้ามามีบทบาทต่อ ซึ่งในสายตาของผู้พูด มันก็เลยดูเหมือนว่ามาเลเซียไม่ได้ต้องการจะแก้ปัญหาอย่างเป็นธรรม แต่มีวาระซ่อนเร้นบางอย่างที่เข้าข้างกัมพูชา
เป็นข้อกล่าวหาที่หนักหน่วงมากเลยนะคะ
มากครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็ชวนให้นึกถึงภาพที่ใหญ่กว่าแค่อาเซียนนะคะ เหมือนกับว่าผู้พูดกำลังกังวลว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่าหรือเปล่า
ใช่เลยครับ
ซึ่งเขาก็พูดถึงจริง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ เรื่องการดึงคนนอกที่ตัวใหญ่กว่าอาเซียนเข้ามา
ใช่เลยครับ เขาขยายกรอบของความกังวลนี้ออกไปสู่เวทีโลกเลย โดยเตือนอย่างชัดเจนว่าไม่ควรนำมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือชาติใด ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องเด็ดขาด
ประเด็นนี้สะท้อนแก่นคิดเรื่องการปกป้องอธิปไตยที่ฝังรากลึกมากเลยนะคะ
มากครับ เขาไม่ได้มองว่าการดึงมหาอำนาจเข้ามาจะเป็นการหาพันธมิตร แต่เขามองว่ามันคือการชักศึกเข้าบ้าน
แล้วเขาก็เชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับความขัดแย้งใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นบนโลกตอนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
แม่นยำมากครับ เขาจงใจยกตัวอย่างสงครามรัสเซียยูเครน และก็ความขัดแย้งอิสราเอลฮามาสขึ้นมาเลย
เพื่ออะไรคะ
เพื่อฉายภาพให้เห็นว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มหาอำนาจเข้ามาพัวพัน ข้อพิพาทระดับภูมิภาคเล็ก ๆ จะถูกยกระดับกลายเป็นสงครามตัวแทน หรือ proxy war ทันที
อ๋อ
และเมื่อมันกลายเป็นเกมการเมืองของมหาอำนาจเมื่อไหร่ มันก็จะไม่มีวันจบสิ้น เพราะแต่ละฝ่ายจะคอยเติมเชื้อไฟ เพื่อให้สงครามดำเนินต่อไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ค่ะ
สารที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ การแก้ปัญหาแบบทวิภาคี ต่อให้มันจะตึงเครียด รุนแรง หรืออาจมีการใช้กำลังกันบ้าง แต่มันมีโอกาสที่จะนำไปสู่บทสรุปที่ชัดเจนระหว่างสองประเทศได้
อือฮึ
แต่การแทรกแซงจากภายนอกจะนำไปสู่สภาวะยืดเยื้อไม่รู้จบครับ
แต่มันก็มีอีกมุมนะคะว่าการมีมหาอำนาจเข้ามาคานอำนาจ อาจจะช่วยป้องกันไม่ให้ฝ่ายที่แข็งแรงกว่าเอาเปรียบฝ่ายที่อ่อนแอกว่าหรือเปล่า ในแหล่งข้อมูลเขาได้พูดถึงแง่มุมนี้บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แต่ในแหล่งข้อมูลนี้เขาปฏิเสธแนวคิดนั้นอย่างสิ้นเชิงเลย
หรอคะ
มุมมองของเขาคือ ไม่มีมหาอำนาจชาติไหนที่เข้ามาโดยไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง การเข้ามาของมหาอำนาจไม่ใช่การช่วยเหลือ แต่คือการเข้ามาหาผลประโยชน์จากความขัดแย้ง
ค่ะ
ดังนั้นในสมการของเขาการดึงคนนอกเข้ามามีแต่เสียกับเสีย ไม่มีทางที่จะเป็นผลดีได้เลย
เข้าใจเลยค่ะ คือปิดประตูตายสำหรับคนนอกทุกกรณีจริง ๆ ทีนี้พอวิจารณ์คนอื่นไปหมดแล้ว สุดท้ายแล้วเขามีข้อเรียกร้องอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างคะ ทั้งต่อกัมพูชาแล้วก็ต่อรัฐบาลไทยเอง
เขาแบ่งข้อเรียกร้องชัดเจนครับ สำหรับกัมพูชา ข้อเรียกร้องนั้นตรงไปตรงมามาก คือต้องการคำขอโทษ แล้วก็การยอมรับผิดอย่างเป็นทางการ
อืม
แต่ส่วนที่น่าสนใจกว่า คือข้อเรียกร้องที่เขาส่งเสียงกลับมายังคนในประเทศเอง
ค่ะ
เขาพูดในนามกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน เรียกร้องให้องคาพยพของชาติ ทั้งรัฐบาล กองทัพ แล้วก็ประชาชน ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อปกป้องอธิปไตย
เหมือนกับว่าเขาไม่ไว้ใจว่ารัฐบาลจะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่หรือเปล่าเลยต้องออกมากระตุ้นเตือน
อาจจะมองอย่างนั้นได้ครับ เพราะมันมีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังแล้วก็สะท้อนความรู้สึกนี้ได้ดีมาก คือ อย่านำอธิปไตยแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว ไปแลกกับภาษีของสหรัฐอเมริกา
โห ประโยคนี้มันสะท้อนความรู้สึกอะไรที่รุนแรงมากนะคะ มันเหมือนกับการตั้งกำแพงเลยว่าเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ กับเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมันเทียบกันไม่ได้
ถูกต้องครับ มันเป็นการสร้างคู่ตรงข้ามที่ชัดเจนมากระหว่างอธิปไตยที่เป็นสิ่งสูงส่ง ตีค่าไม่ได้ กับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ถูกด้อยค่าลงให้เหลือแค่เรื่องเงินภาษี
เป็นวาทศิลป์ที่ปลุกเร้าอารมณ์ได้ดีมากเลย
ใช่ครับ และนอกเหนือจากนี้เขายังเรียกร้องให้รัฐบาลทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ ซึ่งน่าจะหมายถึงการยกเลิก MOU ปี 43 หรือ 44
อ๋อ ที่เป็นบันทึกความเข้าใจเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
ใช่ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการประกาศว่ากลุ่มของเขาจะทำหน้าที่เป็นกองหลัง คอยสนับสนุนการทำงานของกองทัพเองเลย
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลไกลๆ
ชับครับว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำหน้าที่ ภาคประชาชนก็พร้อมจะหนุนหลังกองทัพโดยตรง ในการปกป้องแผ่นดิน
ฟังมาทั้งหมดแล้วเหมือนกับเราได้เข้าไปสำรวจโลกทัศน์ของคนที่ยึดมั่นในหลักการ เรื่องอธิปไตยของชาติอย่างเข้มข้นเลยนะคะ
ครับผม
ทุกอย่างถูกมองผ่านเลนส์นี้หมดเลย ตั้งแต่การทูตแบบทวิภาคี การต่อต้านการแทรกแซงจากคนกลาง ไปจนถึงการหวาดระแวงมหาอำนาจ เป็นมุมมองที่ให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระของชาติเหนือสิ่งอื่นใดจริง ๆ
สิ่งที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ มันสะท้อนคำถามพื้นฐานที่ถกเถียงกันไม่จบในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าเมื่อไหร่กันที่ความร่วมมือจะกลายเป็นการแทรกแซง
อืม
และในความขัดแย้งเรื่องพรมแดนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกทางประวัติศาสตร์เนี่ย อะไรคือหนทางที่ดีที่สุดที่จะนำไปสู่ทางออกที่ยั่งยืน
ซึ่งสำหรับแหล่งข้อมูลนี้คำตอบชัดเจนมาก
ชัดเจนมากครับว่ามีเพียงหนทางเดียวคือ การที่สองประเทศคู่กรณี ต้องหันหน้ามาจัดการปัญหากันเองเท่านั้น
และนั่นก็อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้ไปลองขบคิดกันต่อนะคะว่า หากแนวทางทวิภาคีคือคำตอบที่ดีที่สุดจริง ๆ อย่างที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากทั้งสองประเทศนั้นไม่สามารถตกลงกันได้เลย
ครับ แล้วก็ติดอยู่ในสภาวะที่ไม่มีใครยอมถอยให้ใคร การปฏิเสธความช่วยเหลือจากคนกลางอย่างสิ้นเชิง จะกลายเป็นการปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ มีความเสี่ยงที่จะลุกลามจนควบคุมไม่ได้หรือไม่ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความกลัวที่ทุกฝ่ายมีไม่ต่างกันเลยครับ